สวัสดีครับ ร้านแหลมฉบังการเบาะนะครับ วันนี้เราจะมาทำการรื้อคอนโซล Toyota Camry ปี 08 นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูคอนโซลเลยนะครับตอนนี้ช่างกำลังรื้ออยู่นะครับ ว่าอาการก่อนที่เราจะหุ้ม มาเดิมๆนะครับ ประมาณนี้มองเห็นไหมครับนี่ ชัดไหมเอ่ย โทรศัพท์ถ่ายนะครับ อาการก็ประมาณอย่างนี้ครับ โดนเล็บนิดเดียวก็ มีแผลแล้วครับ นี่นะครับ ฝั่งโน้น เดี๋ยวกลับไปฝั่งโน้นดีกว่า ครับ กำลังถอดเรือนใหม่นะครับ อาการแบบนี้นะครับ มาได้เลยนะครับแหลมฉบังการเบาะ ดูนะครับโดนเล็บนิดเดียว ก็มีรอยนะครับ พลาสติก เสื่อมครับ เดี๋ยวติดตาม ตอน ที่หุ้มเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ครับนี่ก็งานหุ้มคอนโซลรถแคมรี่ ปี 08 นะครับ ผลงาน ให้ดูตอนนี้นะครับที่หุ้มเสร็จแล้วนะครับ ให้ดูรายละเอียด ประมาณนี้ครับลูกค้า ครับชัดไหมเอ่ย ก็ จากที่ แตกมาทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็หุ้มเสร็จแล้วก็ ดูแล้วดูเอานะครับประมาณนี้ ถ้ารับได้ก็ มาทำครับ ประมาณผลงานผมดูแล้วประมาณ 90% ได้ครับ ไม่เชิงว่า ตีเป็น 100% ครับ 100% ก็คือ มาจากโรงงานกันแล้ว ประมาณนี้ครับ แหลมฉบังการเบาะครับ สนใจ มาทำได้เลยครับ 3-4 วันนะครับ ใช้เวลาถอด แล้วก็หุ้มใหม่ ใช้เวลาพอสมควรครับ ยากด้วยแหละ แหลมฉบังการเบาะครับ 0898999147 สนใจติดต่อมานะครับ คันนี้ก็มีเพิ่มเติมครับ หุ้มคอนโซลก็แล้วก็หุ้มพวงมาลัยด้วยครับ พวงมาลัยหนังก็ลอก นี่หุ้มเสร็จแล้วนะครับ ลืมบอกนะครับ เป็นหนังเทียมอย่างดีนะครับ บอกง่ายๆหนังเทียมอย่างดี ชื่อเทียมครับแต่ทนมากๆ ขอบคุณครับ
รักมาเปลี่ยนใจ ยิ่งเศร้า วน ซับซ้อนจนรักไม่ได้ วันเกิด ไม่มีใครสนใคร นั่ง